ประเทศไทย คนทำงานเกินครึ่งเป็นแรงงานนอกระบบจำนวน 20.2 ล้านคน หรือคิดเป็น 51% ของผู้มีงานทำ ส่วนมากไม่ได้รับการคุ้มครอง ไม่มีหลักประกันทางสังคมจากการทำงาน และเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี เข้าถึงสวัสดิการ ได้รับการคุ้มครองทางสังคม รัฐต้องให้สัตยาบันอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ C8798 ว่าด้วยเรื่องเสรีภาพในการรวมตัวและสิทธิในการต่อรองร่วมกัน C177 ว่าด้วยเรื่องการรับงานไปทำที่บ้าน C189 งานที่มีคุณค่าสำหรับลูกจ้างทำงานบ้าน ควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและราคาพลังงาน ขึ้นทะเบียนแรงงานนอกระบบทุกกลุ่มอาชีพ และกำหนดให้มีตัวแทนแรงงานนอกระบบในคณะกรรมการต่างๆของหน่วยงานรัฐ ให้มีสิทธิประโยชน์การตรวจสุขภาพประจำปีในกลุ่มอาชีพที่มีความเสี่ยงในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จัดตั้งกองทุนเพื่อการประกอบอาชีพของแรงงานนอกระบบ ดอกเบี้ยต่ำ เข้าถึงง่าย ครอบคลุมทุกกลุ่มสาขาอาชีพ และส่งเสริมให้แรงงานนอกระบบเข้าถึงการฝึกอบรมอาชีพโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ยกระดับกองทุนอุดหนุนเด็กเล็กให้ครอบคลุมถ้วนหน้า รวมทั้งจัดตั้งศูนย์เด็กเล็กที่มีการบริการที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของแรงงานในทุกชุมชน ประกันสังคมถ้วนหน้าภาคบังคับสำหรับคนทำงานทุกคน โดยระหว่างนี้ให้ขยายการคุ้มครองให้ลูกจ้างทำงานบ้านเข้าประกันสังคมมาตรา 33 และเพิ่มสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนมาตรา 40 กำหนดมาตรการพิเศษเรื่องโควตาการจัดซื้อจัดจ้างและงานบริการจากผู้ทำการผลิตขนาดเล็กที่ไม่ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล สนับสนุนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างให้เข้าถึงการใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ดำเนินการคืนพื้นที่การค้าให้แก่หาบเร่แผงลอย ตลาดสด ตลาดนัด ร้านค้าริมทาง ถนนคนเดิน ตลาดเขียว และตลาดในหน่วยงานราชการต่างๆ